หน้าบ้านติดภูเขาไฟฟูจิ
ที่ไทยเขาแปลกมาก
แล้วใกล้ตานี่ อย่าให้ได้ย่างแน่น่ะ
ฮะ
เบิ่งยังสิใกล้ได้เขาหน่อยนี่ ลองย่างเบิ่งติน่ะ ปึ๊บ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 ไปนี่ คันบ่ต่ำจากชั่วโมง ชั่วโมงก็สิฮอดบ่บุ หกเด้
หอบแบกพร้อมแล้วติ
นั่งเบิ่งยังสิใกล้ ไปเราขึ้นเข้าลูกน้อง ไป ปึ๊บปับปึ๊บปับ ไปเที่ยงก็ยังบ่ฮอดอยู่ ไปแต่เช้า เฮ้ย อย่าล่วง มันใกล้ตาใกล้ตีน
ขึ้นไปนี่ แล้วก็ย่างลัดไปนี่ได้
มันสิไปตกป่ายางอยู่ประมาณสามป่า สามสวน วิดของบักเอเลย โอ้ บ่แม่นสามเว้ย
แล้วก็เริ่มตั้งหลักบาดนี้มันสิเป็นปีนเขาก็เบี่ยงขึ้นทางตรงบ่ได้เด้อแบบนี้ มันต้อง
โอ้ หน่วยน้อยๆ น่ะของบ่าวเอก นั่นอยู่ซ้ายมือนั่น แหลมตะเนาะน่ะ
นะ
เออ ที่บ่นั่นน่ะ ที่ว่าติดเขาหน่วยใหญ่นั่นแหละ หน่วยเล็ก ที่ว่ามีคล้ายๆ กับต้นไม้ที่ว่ามันบ่แม่นต้นยาง แต่ว่าเขาสูงนี่ของตาสุนันท์
ที่เฮาเข้าไปมื้อนั้นน่ะบ่
เออ
เอ้า แม่นติ
เออ ของพี่เอกเลยอยู่หั่น แต่ว่าอยู่เขาต่ำเด้
เออ
เฮาขี่ขึ้นไปเรื่อย น้ำเราล่ะอยู่ที่เสมอจักหน่อย ก็บ่แม่นยังเสมอปานใด แต่พุ้นเราขึ้นไปถางป่าอยู่เทิงเขาหั่น
เฮาเข้าแจนั่น เฮายิงมาทางพี้ติ
เออ มันอ้อมหลบหลังมานี้
เฮานึกว่าเซิงอยู่นี่ก็เขาพุ้นก็สวดออกพุ้น
หลังเขาหน่วยนั่นก็ซ่องงัวนั่นน่ะ โตนลงทางนั้นก็แถวเฮือนเขาปูแถวหั่น
โอ้ แสดงว่าเฮาเบิ่งบ่เป็น
นี่ของตู้เทคเฮือนป้าแดงนี่ เขาหน่วยนี่ เขาอากินะนี่ อันนี้เขาอากินะ หุบเขาอากิน่ะดริฟโตเกียว
เออ
อันนี้เขาฟูจิ
เอ้า ปลูกหยัง คือเห็น
ภูเขาเอว
ปลูก คือบ่เห็นต้นไม้หยังวะ
ปลูกปาล์มบนนั้นน่ะ ปาล์มบนหุบเขาอากินะ อากินะอีหลีแล้ว มื่นกับมื่นนี่ชิบหาย ดริฟโตเกียวอีหลีลงมาแต่ละเทื่อนี่ เกือบบูดพอดีเดียว โห